สารเนื้อเหล็กเปียกยอดพระธาตุพนมนะคะ ที่พระอาจารย์ไก่เมตตา มอบให้เป็นมวลสารในรุ่น สมปรารถนาของหลวงปู่สมศรีนะคะนี่พระอาจารย์ไก่เพิ่นเมตตาให้
หลวงปู่สมศรีอำเภอกำมะลาไสยจังหวัด กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทองมาลำดับที่20ลูกศิษย์รูปที่20ที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทองมาและก็หลวงปู่สมศรีนี่อยู่กับหลวงปู่ทองมาถาวโรจน วาระสุดท้ายของชีวิต จนได้ดูแลอุปถาก และก็ได้ นำอัฐิธาตุของหลวงปู่ทองมา มาประดิษฐานไว้ที่ วัด ชื่อวัดยังก่อนละของหลวง
วัด
วัดสวนป่า
วัด
วัด
ค่ะ
วัดสวนป่าศรีสว่างธรรมอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ตำบลโพนงามบ่วะ แม่นบ่วะ ตำบลโพนงามเนี่ยถ้าประจำบ่ผิด จึงได้อยากเฮ็ดสร้างเหรียญรุ่นเนี้ย แล้วก็เลยได้นำมวลสารไปเขาบ่แม่นอาจารย์เฮ็ดสร้างดอกเขานั่งเมสร้างดอกแต่ว่าเป็น ดำริของอาจารย์ว่าอยากให้ นำรายได้ หักค่าใช้จ่ายนำรายได้ มาบูรณะสถูปที่เก็บอธิธาตุของหลวงปู่ทองมาถาวโรเพื่อเป็นการบูชา ครูบาอาจารย์ผู้ล่วงลับไปแล้วบูรพาจารย์โอ้สุดยอดอันดับหนึ่งของ เมืองไทยนะครับเอ้ยหลวงปู่ทองมาถาวโรนะ มวลสารได้นำให้เป็นบุญแล้วละได้เฮ็ด น้ำกระดูกกระเดี่ยวครูบาอาจารย์ รุ่นเก่าขนาด หลวงปู่ทองมาถาวโรนี่ว่าซื่อนี่ล่ะคู่มือนี่ บางคนนั่นบ่เคยเห็นเพิ่นบางคนบ่เคยนั่งใกล้เพิ่นท่วม เอาแต่ซื้อว่าหลวงปู่ทองมาถาวโรเป็นตัวจริงก็ยังได้ แต่ว่าหลวงปู่สมศรีนี่บ่มีตัวครับเพราะว่าหลวงปู่สมศรีเป็นลูกศิษย์ลำดับที่20ของลูกศิษย์บรรดาลูกศิษย์ของหลวงปู่ทองมาถาวโรผู้ว่าหรือว่ามีหลักฐานในลำดับที่20ในหลวงปู่ทองมาถาวโรหลวงปู่สมศรีหลวงปู่สมศิษย์นี่หลวงปู่สมศิษย์นี่ น่าจะบ่เป็นหลานนะน่าจะเป็นเหลน น่าจะเป็นเหลนถ้าจำบ่ผิดแต่ว่า อัน หางปลาฟงปลาฟ้าหรืออหย่างหลายๆอย่างของอีพอทองมากับอยู่ในอีพอสมศรีนั่น
นี่นะคะมวลสารยอดเหล็กเปียกองค์พระธาตุพนมนะคะ นี่เกิดมา30 กว่าปีกหาก็เคยเห็น นี่แหละค่ะยอดพระอาจารย์ ไก่พระอาจารย์ชรัตน์ขันติโกเพิ่นเอามามอบให้เป็นมวลสารหนึ่งในมวลสารรุ่นสมปรารถนาของหลวงปู่สมศรีนะคะ ตามดำริของพระอาจารย์ไก่
เรามรณะไปแต่นี่ต่อยังเป็น
เพื่อนะคะจะนำรายได้ส่วนหนึ่งนะคะ
เบี้ยล่าง
มาบูรณะสถู